สวัสดีค่ะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มของวันนี้เลย เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้เนาะท่าแรกนะคะ คุณจะทำท่าดองกี้ธรรมดาเลยค่ะ จากนั้นเหยียดขาขึ้นนะคะ แล้วก็ยกขึ้น พับลงแบบนี้นะคะ อาจจะงงนิดนึงนะคะ พับขึ้น พับกลับ หรือถ้าต่อเนื่องกันไปเลยก็ทำแบบนี้ได้เลยเนาะจะได้ไม่งง เหยียดขาขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ คือเราจะเหยียดขาขึ้นแบบสูงกว่าปกตินิดนึงนะคะ เพื่อให้โดนก้นกับขามากที่สุด แต่หลังอย่าแอนนะคะ หลังต้องล็อกไว้ โอเค ต่อไปค่ะ เราจะสลับข้างกันเลยนะคะ หายใจเข้าออกด้วยนะคะ อย่าลืม เหมือนเดิมค่ะ เวลาเหยียดขาขึ้นยกขึ้นให้สูงกว่าแนวปกติที่เราทำ donkey kick นะคะ วันนี้ก็เน้นแบบก้น เต็มๆเลยนะคะ แบบไม่ค่อยลงหน้าขาเลย ถ้าจะไม่มีท่าลงหน้าขาเลยค่ะ มี 12 ท่าด้วยกันนะคะ วันนี้ อยากได้ก้นเด้งนะคะ ท่าพวกนี้ช่วยได้ดีมากเลยค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ เราจะนอนตะแคงนะคะ ถ้านอนตะแคงตรงนี้ค่ะ เราอยากให้ คุณนะคะ เปิดขาออกนี้ค่ะ โดยที่เท้าของเราจะไม่แตะที่ไหนเลยนะคะ เพื่อสร้างความยาก เปิดออกแบบนี้นะคะ ขาจะสั่นนิดนึงไม่มีปัญหาแต่ขอให้เราเกร็งต้นขาไว้ด้วย ท่านี้นอกจากที่ คุณจะได้ก้นตรงนี้แล้วนะคะ คุณจะได้ในส่วนของต้นขาด้วยค่ะ พยายามนะคะ ล็อกตัวไว้ เพราะว่าถ้าเราเปิดเยอะเกินไปเราจะไม่ได้ก้นนะคะ จะได้แค่ต้นขา ฉะนั้นล็อกตัวไว้ แล้วก็เปิดออกอย่างนี้นะคะ เท้าไม่พักนะคะ ไม่แตะเลย โอเค ทีนี้นะคะ เราจะเพิ่มความยากเข้ามาค่ะ ด้วยการเปิดออกอย่างนี้แล้วก็ลงนะคะ ท่านี้ก็จะโดนก้นแบบเต็มๆเลยค่ะ พร้อมนะคะ ไปค่ะ ขมิบก้นเข้าหากันด้วยนะคะ ใครที่ทำแล้วมันไม่โดนขานะ แสดงว่าเราไม่เกร็งก้นนะ ขึ้นเราก็เกร็งก้นด้วยค่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลย ต่อไปนะเราจะสลับไปอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเคเตรียมตัวสลับเลยค่ะ สลับแล้วเราจะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เปิดขา อย่างนี้นะคะฟิกตัวไว้ค่ะ ลำตัวเราไม่เปิดออกนะคะ เพื่อให้โดนต้นขาและก้นมากที่สุด จิ้มเข่าเปิด ดีงามมากเลยค่ะ อดทนไว้นะคะความเจ็บปวด มันจะมากับผลลัพธ์เสมอนะจำไว้นะ ต่อไป ท่านี้ละค่ะ ยกตัวขึ้น ขมิบก้นเข้าหากัน ขมิบก้นด้วยอย่าลืม เราจะเตือนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ทุกคนไม่ลืม โอเคค่ะต่อไปเนี่ยเราจะเป็นท่านี้เลยนะคะ ได้ โอเคนอนคว่ำเลยค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าคุณนอนคว่ำเสร็จนะคะให้พับขาแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ แฮมสตริงและก้นค่ะ กดศีรษะลงนะคะจะทำให้ยกก้นได้ง่ายขึ้น โอเคต่อไปนะคะเราจะทำเหมือนเดิมแล้วแหละแต่เป็นเวอร์ชั่นเหยียดขานะคะ ยกสลับเลยค่ะ อย่าเพิ่งนอนนะคะ <laughs> บางคนนอนไปแล้ว ต่อไปค่ะ นอนยกขาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นท่า bridge นั่นเองนะคะ ท่านี้เนี่ยเราจะทำท่า bridge แต่ว่าเป็น bridge ที่เราจะ เหวี่ยงขึ้นซ้ายขวาแบบนี้นะคะ พูดผิดนะคะ จะเป็นท่า donkey นั่นเองค่ะ เหวี่ยงขึ้นซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ท่านี้ก็จะช่วยยกก้นได้แบบดีมากๆเลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะสลับข้างกันเนาะ ถ้าลองสุดท้ายแล้วค่ะ สู้ๆนะคะ ไหวค่ะ มายก นิ่งไว้ นิ่งไว้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะจบกันด้วยท่านี้เลยค่ะ เอาเท้าเรานะคะ ชนกัน จากนั้นลงข้างล่างแบบนี้ จากนั้นนะคะ คุณดันตัวขึ้นมา แล้วค้างไว้ที่ตำแหน่งนี้ค่ะ แต่ไม่ได้ค้างเฉยๆนะคะ ถ้าค้างเฉยๆจะง่ายไป ให้เราขมิบก้นเข้าหากัน แล้วก็เกร็งค้างไว้ค่ะ โดยที่ก้นเราต้อง ออกแรงนะคะ ดันเข้าหากันนะ บีบเข้าหากันค่ะ ยกก้นไว้ ยกไว้นะคะ หายใจเข้าออกตามปกติค่ะ ตอนนี้ถ้าว่าคุณทำถูกต้องนะ ก้นของคุณจะต้องเบิร์นนะคะ เหมือนไฟไหม้นะ ใครที่ทำแล้วไฟไหม้ก้นเนี่ยแสดงว่าคุณทำถูกแล้วแหละนะ แต่ถ้าใครทำแล้วชิลจังเลยนะคะ แสดงว่าเราไม่ได้เก่งก้นนะ <sighs> สุดยอดไปเลยค่ะ <sighs> เก่งมากนะคะ ใครที่ไหวไปต่อกันที่เซตที่2กันเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้เนาะท่าแรกนะคะ คุณจะทำท่าดองกี้ธรรมดาเลยค่ะ จากนั้นเหยียดขาขึ้นนะคะ แล้วก็ยกขึ้น พับลงแบบนี้นะคะ อาจจะงงนิดนึงนะคะ พับขึ้น พับกลับ หรือถ้าต่อเนื่องกันไปเลยก็ทำแบบนี้ได้เลยเนาะ จะได้ไม่งง เหยียดขาขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ คือเราจะเหยียดขาขึ้นแบบสูงกว่าปกตินิดนึงนะคะ เพื่อให้โดนก้นกับขามากที่สุด แต่หลังอย่าแอนนะคะ หลังต้องล็อกไว้ โอเค ต่อไปค่ะ เราจะสลับข้างกันเลยนะคะ หายใจเข้าออกด้วยนะคะ อย่าลืม เหมือนเดิมค่ะ เวลาเหยียดขาขึ้นยกขึ้นให้สูงกว่าแนวปกติที่เราทำ donkey kick นะคะ วันนี้ก็เน้นแบบก้น เต็มๆเลยนะคะ แบบไม่ค่อยลงหน้าขาเลย ถ้าจะไม่มีท่าลงหน้าขาเลยค่ะ มี 12 ท่าด้วยกันนะคะ วันนี้ อยากได้ก้นเด้งนะคะ ท่าพวกนี้ช่วยได้ดีมากเลยค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ เราจะนอนตะแคงนะคะ ถ้านอนตะแคงตรงนี้ค่ะ เราอยากให้ คุณนะคะ เปิดขาออกนี้ค่ะ โดยที่เท้าของเราจะไม่แตะที่ไหนเลยนะคะ เพื่อสร้างความยาก เปิดออกแบบนี้นะคะ ขาจะสั่นนิดนึงไม่มีปัญหา แต่ขอให้เราเกร็งต้นขาไว้ด้วย ท่านี้นอกจากที่ คุณจะได้ก้นตรงนี้แล้วนะคะ คุณจะได้ในส่วนของต้นขาด้วยค่ะ พยายามนะคะ ล็อกตัวไว้ เพราะว่าถ้าเราเปิดเยอะเกินไปเดี๋ยวเราจะไม่ได้ก้นนะคะ จะได้แค่ต้นขา ฉะนั้นล็อกตัวไว้ แล้วก็เปิดออกอย่างนี้นะคะ เท้าไม่พักนะคะ ไม่แตะเลย โอเค ทีนี้นะคะ เราจะเพิ่มความยากเข้ามาค่ะ ด้วยการเปิดออกอย่างนี้แล้วก็ลงนะคะ ท่านี้ก็จะโดนก้นแบบเต็มๆเลยค่ะ พร้อมนะคะ ไปค่ะ ขมิบก้นเข้าหากันด้วยนะคะ ใครที่ทำแล้วมันไม่โดนขานะ แสดงว่าเราไม่เกร็งก้นนะ ขึ้นเราก็เกร็งก้นด้วยค่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลย ต่อไปนะเราจะสลับไปอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเคเตรียมตัวสลับเลยค่ะ สลับแล้วเราจะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เปิดขา อย่างนี้นะคะฟิกตัวไว้ค่ะ ลำตัวเราไม่เปิดออกนะคะ เพื่อให้โดนต้นขาและก้นมากที่สุด จิ้มเข่าเปิด ดีงามมากเลยค่ะ อดทนไว้นะคะความเจ็บปวด มันจะมากับผลลัพธ์เสมอนะจำไว้นะ ต่อไป ท่านี้ละค่ะ ยกตัวขึ้น ขมิบก้นเข้าหากัน ขมิบก้นด้วยอย่าลืม เราจะเตือนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ทุกคนไม่ลืม โอเคค่ะต่อไปเนี่ยเราจะเป็นท่านี้เลยนะคะ ได้ โอเคนอนคว่ำเลยค่ะ ทีนี้ถ้าว่าคุณนอนคว่ำเสร็จนะคะให้พับขาแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ แฮมสตริงและก้นค่ะ กดศีรษะลงนะคะจะทำให้ยกก้นได้ง่ายขึ้น โอเคต่อไปนะคะเราจะทำเหมือนเดิมแล้วแหละแต่เป็นเวอร์ชั่นเหยียดขานะคะ ยกสลับเลยค่ะ อย่าเพิ่งนอนนะ <laughs> บางคนนอนไปแล้ว ต่อไปค่ะ นอนยกขาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นท่า bridge นั่นเองนะคะ ท่านี้เนี่ยเราจะทำท่า bridge แต่ว่าเป็น bridge ที่เราจะเหวี่ยงขึ้นซ้ายขวาแบบนี้นะคะ พูดผิดนะคะ จะเป็นท่า donkey นั่นเองค่ะ เหวี่ยงขึ้นซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ท่านี้ก็จะช่วยยกก้นได้แบบดีมากๆเลยโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะสลับข้างกันเนาะ ท่าลองสุดท้ายแล้วค่ะ สู้ๆนะคะ ไหวค่ะ มายก นิ่งไว้ นิ่งไว้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะจบกันด้วยท่านี้เลยค่ะ เอาเท้าเรานะคะ ชนกัน จากนั้นลงข้างล่างแบบนี้ จากนั้นนะคะ คุณดันตัวขึ้นมา แล้วค้างไว้ที่ตำแหน่งนี้ค่ะ แต่ไม่ได้ค้างเฉยๆนะคะ ถ้าค้างเฉยๆจะง่ายไป ให้เราขมิบก้นเข้าหากัน แล้วก็เกร็งค้างไว้ค่ะ โดยที่ก้นเราต้องออกแรงนะคะ ดันเข้าหากันนะ บีบเข้าหากันค่ะ ยกก้นไว้ ยกไว้นะคะ หายใจเข้าออกตามปกติค่ะ ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณทำถูกต้องนะ ก้นของคุณจะต้องเบิร์นนะคะ เหมือนไฟไหม้นะ ใครที่ทำแล้วไฟไหม้ก้นเนี่ยแสดงว่าคุณทำถูกแล้วแหละนะ แต่ถ้าใครทำแล้วชิลจังเลยนะคะ แสดงว่าเราไม่ได้เก่งก้นนะ <sighs> สุดยอดไปเลยค่ะ ผ่านไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะ เป็นท่าแบบว่าดูเบาๆง่ายๆนะคะ แต่พอทำแล้วเมื่อยสุดๆเลยใช่ไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบรูทีนของการออกกำลังกายในวันนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้จะปวดเมื่อยก้นกันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ